ครับมาดูคลิปที่ 2 ต่อเลยนะครับ คลิปที่ 2 หลังจากเราเอา sampling ลงแล้วเราก็ต้องเอาจังหวะลงนะครับ จังหวะที่ให้ไปเพราะมันจะได้ไป เมิกกันก็คือมันจะประสานกันนั่นเองนะฮะถ้าไปเอาจังหวะของในเครื่องมาก่อน มันยังไม่ประสานกัน มันก็จะไม่ได้ยินเสียง sample นะฮะกลองมันก็จะไม่มีนะฮะ วิธีการ Copy นะครับผมกดที่ User Expansion ตัวนี้นะครับ มุมซ้ายสุดนี่ฮะ หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เป็นจังหวะอยู่ในเครื่องนะครับ สังเกตคำว่า user นะครับ แล้วไปกดแท็บนะฮะ แท็บตัวนี้นะครับ มุมขวาจอ 1 ครั้งนะครับ ไปหาคำว่า USB นี่ครับ จังหวะก็จะมานะครับ ทีนี้จังหวะนี้มันจะมีเกินความจำของเครื่องอยู่แล้วนะฮะ เราก็ Copy เลยนะครับ นี่ครับกด Copy นะฮะนี่นะครับปุ่ม Copy นะฮะมันตรงกับปุ่มไหนก็กดตรงนั้น กด 1 ครั้งครับ จากนั้นก็ไล่กดเลยนะครับ ตั้งแต่3ช่าไล่ลงมา3ช่า บอลลูม ลำวง slow แล้วก็ song นะครับ สมมติว่าเราเอาแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด โอเคนะครับ กดโอเคเนี่ยครับโอเค มันหายไปปั๊บอย่างนี้ก็กดแท็บมาที่ user นะฮะ มาที่ตัวนี้ user แล้วก็กดปุ่มนี้นะฮะ หมายเลข4นะฮะ paste นี่ฮะเนี่ยตัวนี้นะฮะ มันจะมี copy กับ paste กับ delete นะฮะ ตรงกลางเลยฮะ ตรง next เนี่ยฮะ แล้วก็กดเลยครับ พอกดปุ๊บ มันก็จะบอกว่า executing นะฮะ ทีนี้เราก็ปล่อยมัน แต่ถ้ากรณีที่มันมีจังหวะในเครื่องอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ต้องทำการลบออกก่อนนะครับ เพื่อจะได้ใส่จังหวะใหม่เข้าไป หรือทำการ Copy นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ Copy นะครับ เหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ กด Copy นะครับ กด Copy เลยนะครับ กด User เข้ามา แล้วก็กด all นะครับ all ปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะทึบหมด แล้วก็กดโอเคนะฮะ จากนั้นก็เลื่อนมาที่ USB นะครับ แล้วก็กด Space เหมือนกันเนี่ยครับ วิธีการเดียวกันเลยนะฮะ มันก็จะไหลเข้า USB นะครับ จะไปไว้โฟลเดอร์ไหนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ กดโฟลเดอร์ก่อน แล้วก็ไปไว้ มันก็จะปนเข้าไปในนั้นนะครับผม วิธีการนี้ก็คือวิธีการ Copy จังหวะลงนะครับ แล้วก็พวก user sound เหมือนกันนะครับ user sound ก็จะเหมือนกัน ใช้วิธีการเดียวกัน ก็เข้าไปกดคำว่า user sound นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็กด up หนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับมันจะมี user sound อยู่ กด USB หนึ่งครั้งที่แท็บนะครับ แล้วก็ไปหาคำว่า user sound มันตรงกับตรงไหนก็กดตรงไหนนะครับ นี่ user sound ตรงนั้นนะ ก็ทำวิธีการเดียวกันครับ คือ copy อ๋อโอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนมาหาคำว่า user แล้วก็ paste เหมือนกันอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ paste นะฮะ paste ปุ๊บมันก็จะทำการอัดเข้ามาในนี้นะฮะ เราก็จะมีทั้ง user sound แล้วก็เสียง sample ใช้ด้วยกัน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว วิธีการบอกการ copy จังหวะครับขอบคุณครับ